สวัสดีครับมาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับในช่องบ่าวต๋อยร้อยเมียคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้ก็เป็นยามมื้อแลงประมาณ สิบแปดนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศมื้อนี้ลมแห้งเด้อครับเด้อ ลมแห้งเย็นเย็นกว่าเมื่อคืนนี้อีก มื้อนี้เฮาก็เลยมา มาหม่องผูกงัวครับนี่งัวเฮา ก็เป็นบ่แม่นคอกหรอกครับปล่อยใส่เดินเลยบัดนี้ มันหนาแล้ง แต่ว่ามื้อนี้อากาศเย็นแห้ง ลมก็แห้งนะครับลมก็แห้ง อากาศก็เย็นลง ก็เลยมา ก่อไฟให้งัว ดังไฟให้งัว นี่แหละครับ สิโตนเพิ่น ยามมื้อคืน มันหนาวนะครับมันหนาวอากาศเย็นแห้ง ก็เลยมา ให้ความอบอุ่นเพิ่นนะครับสิโตน นี่ครับอุณหภูมิประมาณน่าจะสิบสี่ สิบห้าองศานะครับหรืออาจจะต่ำกว่าสิบ สิบห้าก็ได้ของของคืนนี้นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่า สิบแปดนาฬิกานี่กำลังมืดอ่ามื้อนี้เดือนเดือนครับ นี่เดือนดาวดาวเคียงเดือนนะครับ ก็เลยผูกงัวไว้นี่ละบริเวณ แถวสระน้ำข้างๆนี่แหละครับ ดังไฟให้เพิ่น มื้อนี้ยุงบ่หลาย แต่ว่าอากาศเย็นแห้งนะครับ เริ่ม เดึกเข้าอากาศยังสิเย็นไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศก็เย็นเยือกนะครับ เพราะว่า หม้องเฮาอยู่นี่ก็ ออกมาจากหมู่บ้านประมาณสัก หกร้อยเมตรนะครับ ก็จะบ่ค่อย มี บ้านคนหลายปานใดส่วนมากจะเป็นต้นไม้นะครับต้นไม้ บักหลาเซาเซากวดซะมันจะลวกงาปามฟังเสียงลมครับเสียงลม เสียงลมแห้งๆนะครับ ก็เลยมาเพิ่มเชื้อเพลิงแต่ว่าเฮาก็ควบคุมบ่ให้มันลามนะครับ บ่ให้มันลาม อยู่ในพื้นที่จำกัด นี่งัวก็พากันฟิงไฟครับบัดนี้ นี่ตัวนี้ลูกแม่เพิ่น แล้วก็แม่แม่เพิ่นนะครับ มื้ออื่นก็คงจะไป ทางพุ่นล่ะครับบัดนี้ ไป เฮ็ดระบบไฟทางคอกหมูให้เพิ่นสิโตนเพิ่นนะครับ นี่พี่น้องมีวิธีการบริหารจัดการจั่งใดยาม หนาวๆให้สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็ คอมเมนต์ข้อความมา เว้าสู่กันฟังหน่อยเด้อครับเด้อ อันนี้ก็ใช้วิธีการดังไฟแค่นั้นแหละครับมันหนาว ตามวิถีชีวิตบ้านไร่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานะครับ ตอนนี้เทิงฟ้านี่ก็เริ่มมีบาวนะครับ เล็กน้อย แล่นบาวนะครับมื้อนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด ดวงนะครับ มื้อนี้ฟ้าฟ้าใสบ่มีขี้ฟ้าเด้ขี้ฟ้าก็บ่มีนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกเห็นบ่ครับท้องฟ้ากำลังแดงๆทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านนะครับ ลมแห้งนี่ครับเบิ่งเบิ่งต้นไม้เบิ่งใบต้นไม้โอ้ นะครับ อ่ะเบิ่งแยงสุขภาพร่างกายนะครับ อากาศหนาวเย็น แวะมาทักทายพี่น้องนะครับ คิดฮอดนะครับ อ่ะมื้อนี้แค่นี้เด้อครับเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับ ป่าอาบน้ำด้วยครับ อากาศเย็น สวัสดีครับ